ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วถ้าเจ้าของรถเกิดเบรกต้องใช้เบรกด้วยความปลอดภัยสูงเนี่ย คุณว่ามันคุ้มไหมอะ
โอ้โหทะลุ
รู้เยอะ
ผมให้โอกาสพี่ <laughs> ผมให้โอกาสพี่
<laughs> โอ้โห
80
80นี่ผมเบรกให้ก่อนด้วยหน่อยนึงเนี่ยนะ
5 4 3 2แล้วมายืนทำเท่อะไรตรงนี้พี่
มายืนดูเบรกเดิม
เบรกเดิม
ใช่ทีเนี้ย
ร้านเราไม่ทำเบรกแล้วดูเบรกเดิมกันแล้ววันนี้
เอ้ยทำดิก็ คือก่อนหน้านี้เราทำคลิปแบบว่าให้สาระมาเยอะแล้ววันนี้ขอคลิปเอามันสักคลิปหนึ่งเถอะ เอามันด้วยแฝงสาระด้วยนิดเดียวพอคันนี้เป็นเบรกเดิมมาใช่ป่ะจะมาใส่เบรกหน้า FK8 4 pot ตัวนี้ใส่จาน355 มิลทีเนี้ย เราจะมาทำการทดสอบเบรกเดิมกัน
เบรกเดิมเขาเป็นไรนะพี่
หน้า1 pot หลัง1 pot จานเป็นจานชิ้นเดียวข้างหน้ามีร่องระบายข้างหลังเป็นจานไม่มีร่องระบาย
แล้วหลังอ่ะ
ผมว่ายังไงก็ต้องโดนหลังแต่อย่างเงี้ยวันนี้จะทำการติดตั้งเบรกหน้าให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ test เบรกเดิมกับเบรก Brembo FK8 ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยระยะจะต่างกันแค่ไหน
เดิมๆหมายถึงเบรกอ่ะเดิมจากโรงงานมาทั้งหมดหน้าหลัง
เดิมเดิมเลยก็ได้แต่เช็คผ้าเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกตามระยะเฉยๆหลังยังเป็นเดิมอยู่แต่หลังจะเปลี่ยนผ้าเบรกเป็น
เดิมโรงงานอยู่
Nexter แล้วก็ใส่สายถักเฮลเข้าไประยะจะต่างกันแค่ไหน
ตรงนี้ผมวัดให้แล้วระยะห่าง12
อ่าฮะ
เมตร
อ่าฮะ
คิดว่าไม่ล้นใช่ไหม
ไม่ล้นความเร็วก็จะประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปิดซอยทำการทดสอบเลยผมบอกทุกโรงงานเลยว่าวันนี้ผมขอเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยดีกว่า ว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงเราจะไม่ติเป็นคำพูดด้วย เดี๋ยวเราจะติด้วยคลิปวิดีโอ ดูรู้เลยว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็ตอนยังไม่ติดตั้งเนี่ยระยะเบรกเป็นยังไง
เทสเบรกเดิม
อือฮึ ก็ขึ้นมาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว
แก้ไขแถลงข่าวใหม่อีกรอบไม่ใช่ 60แล้วความเร็ว
อ่าฮะ เอา80เลย
80เลย
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
แล้วจากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือกลวยระหว่างกลวยเสา 1กับเสา2กลวย
ดู กลวยด้านหน้า
A กลวย
อ่าฮะ
B ห่างกัน12 เมตร
12 เมตรดูดิว่าผมว่าน่าจะอยู่นะแต่จะอยู่แค่ไหนก็ตามแต่
อยู่ไหมพี่
เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าคือคำว่าอยู่เนี่ยมันอยู่อยู่แล้วแหละในระยะ12 เมตร แต่ การทำเบรกใหญ่เนี่ยคือเราคำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องอุบัติเหตุ เดี๋ยวแม่งเริ่มมีสาระอีกแล้ว
แนวสาระ
ไปเลยดีกว่า
อยู่ ภาวนาให้อยู่
ภาวนาให้อยู่ใช้คำว่าภาวนาเลย
ภาวนาให้อยู่ เปลี่ยนจากส่วนมันเป็นเกาะไว้ดีกว่า
40 50 60
80
80นี่ผมเบรกให้ก่อนด้วยหน่อยนึงด้วยนะ ก็ทะลุนะ12 เมตร
ลงไปวัดกันไหมพี่ทะลุกี่เมตรมา
ไป อึ๊บ มา เท่าไหร่
2 เมตร 85
ทะลุเยอะนะลองนึกดูสภาพอะ ถ้าความเร็ว120อะ แล้วอุบัติเหตุอะเมื่อกี้ผมแตะก่อนหน่อยนึงด้วยนะ
ก่อนแอบยกก่อนให้นิดนึง
ใช่ยกก่อนหน่อยนึงเพราะว่า ดูแล้วอะ ถ้าสมมุติยก ตรงกลวยพอดีอะมันจะเกิน80มันน่าจะประมาณ85ผมก็เลยแตะก่อนเลยที่80เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนลองเบรกที่เราติดตั้งเสร็จแล้วอะก็จะแตะที่80พอดีเหมือนกันระยะไม่น่าหนีกันเท่าไหร่ในการเบรกนะ แต่ระยะที่หยุดเนี่ย ผมว่ามีต่าง แต่จะต่างเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ในระยะอุบัติเหตุถ้าความเร็วสูงกว่านี้ผมว่าน่ากลัว นี่เขาเป็นอะไรทำไมเขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกบ่อยจัง เขามาทำอะไรเขามาทำอะไร ฮะ คุณรู้จักเขาป่ะช่างภาพรู้จักเขาป่ะคนทำงานอยู่ก็ขับรถเลื่อนไปเลื่อนมา แอบดูดิใครวะช่างภาพแพนกล้องไปได้ใครวะ
ไปทุกด้าน
ใครวะ
ยังไงเฮียวันนี้ขึ้นงานเองเลยเหรอขึ้นงานเดี๋ยวนี้ขึ้นงานเองเลยเหรอเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่จักรตอนนี้
ตอนนี้70แล้ว
เดี๋ยวจะได้เห็นผลกันแล้วว่าอัปเกรดเบรกไปเบรกดีขึ้นไหมเดี๋ยวได้เห็นแน่ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูกพี่
100
100
100เอ้ย99 99เหลือไปลอง
99อ่ะอัปเดตกับคุณผู้ชมหน่อย
เบรกหน้า Brembo 4 pot ตัว FK8 นะ จาน OS 355 มิลคาลิปเปอร์แดง hub เป็นไทเทเนียม ข้างหลังเป็นผ้าเบรก Next Pro สายถักเฮล ข้างหน้าก็สายถักเฮลเช่นเดียวกัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะพาออกไป ลองกัน คลิปนี้เอาแบบไม่ตัดเลยนะเว้ย
ถ้าแย่กว่าเดิมนี่
เสียหน้าไง
ลงงี้เลยนะ
ลงแบบนี้เลย เดี๋ยวเบรกให้ดูเลยว่าทำแล้วมันดีขึ้นจริงไหม
โอเค ของเดิมทำไว้
อือฮึ
14 เมตร 85 เซน
ถูกต้อง เดี๋ยวไปลอง มันต้องไปลอง
อ่ะผมให้โอกาสพี่ <laughs> ผมให้โอกาสพี่
<laughs> โอ้โห แม่งใช้คำเชื่อป่ะ ผมทำเบรกมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ก็ยังต้องการ
คุณใช้คำพูดแบบนี้กับผมนี่แบบโอ้โห
เมื่อกี้ผมเห็นพี่เริ่มรันจานเบรกแล้วเพื่อให้
แล้วเมื่อกี้รันจานเบรกเพื่อให้คราบแลกเกอร์อะไรมันออกแล้ว
test สักรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ให้มันคุ้นชินกับระยะ
อ่าฮะ
ไปครับ
ลองดู เมื่อเช้าหัวรถมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ถึงกลวยนี้กลวย3อยู่ตรง
ตรงหัว
หัวรถ
รถพอดีเลยนะ
ใช่เบรกเดิม 14.85 เมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีกว่าแต่เหมือนระยะมันยังไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ เรากดที่80พอดีใช่ป่ะคือกดกลวย
ใช่
A หน่อยหนึ่งถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเร็วให้มันเท่ากันกดที่ระยะเท่ากันถูกป่ะ พร้อม
รอบนี้ของจริง3 2 1
ไป
50 60 70 80ไงระยะได้เดิมไหม
ไม่มีทาง
อาจจะดีกว่า12 เมตรด้วยนะ
ผมว่าดีกว่า เยอะเลยเฮ้ยเรามีภาพมุมกว้างให้ดูอยู่เลยนี่ถูกป่ะ
ใช่
อ่าฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
นี่ผ้าเบรกยังจับไม่เต็มหน้าจานนะ
จอดลงไปดู
ไป
ผลงานกันหน่อยดีกว่า
โอ้โหดูจับจานดิดูผ้าเบรก Nexter กับจาน OS ไงเงาไหมครับท่านผู้ชมทีเนี้ยการทำงานเพิ่งจะเริ่มต้นผ้าเบรกยังจับไม่เต็มหน้าจานนะครับอันนี้ด้วยความเร็วที่80 กิโลเมตร
10 70 80
ต่อชั่วโมงระยะเบรกที่ได้ก็นี่เลยครับเดี๋ยววัดให้ดูตลับเมตรมา
นี่พี่จักร จากจุด A ไปจุด B ตรงกลวยนู้น 12 เมตร
จุด B นี่ A นี่กลวย B
เราจอดที่ตรงนี้
กลวย B รอบแรกเราไปเบรกที่กลวย C
นู่นเลย
ฮะ อันนี้กลวย E
ลบ12มาเท่าไหร่
เมตร15
ลบมาเมตร15ก็เหลือ10.85 10 เมตร
10 จุด
เบรกเดิม14 เมตร85 เซน
อือฮึ
รอบนี้แค่10 เมตร85 เซน4 เมตร
4 เมตรนะเว้ย
4 เมตรนี้มีผลนะมีผลนะ
โอ้
รถคันหนึ่งไม่ถึง4 เมตร
ถ้าชีวิตคนหนึ่งชีวิตอ่ะคุณคิดดูดิ กับการเบรกระยะ4 เมตรนะท่านผู้ชมคิดดูดิว่ามันจะปลอดภัยมากแค่ไหนอันนี้แค่เบรกหน้าอย่างเดียวนะและข้างหลังเป็นคาลิปเปอร์เดิมจานเดิมแต่ใส่ผ้าเบรกหลัง Nexter แล้วก็ใส่ทาเคลเข้าไป
ในมุมพี่จักรถ้ามีข้างหลังด้วยพี่คิดว่าลดกี่เมตร
ผมว่าสั้นกว่านี้ เฮ้ยผมว่าได้อีก
ใช่
3-4 เมตรอ่ะ
เหลือประมาณ6 เมตรหน่อยๆ
ใช่ผมว่าได้แล้วยิ่งถ้าเป็นหน้า6
เอา
pot หลัง4 pot นะ โอ้โหท่านผู้ชมไม่อยากจะบอกเลยว่ามันสั้นลงมากแค่ไหนดูกลวย C ผมแล้วนี่ดูกลวย E ผม
อ่า
ระยะห่างขนาดนี้ จอดรถได้อีกหนึ่งคันถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วถ้าเจ้าของรถเกิดเบรกต้องใช้เบรกด้วยความปลอดภัยสูงเนี่ย คุณว่ามันคุ้มไหมจากเงินที่เสียไป ผมว่ายังไงก็คุ้ม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีสาระครับ มีแต่
มาโม้เล่นๆอ่ะว่ามันดีขึ้น
อย่าใช้คำว่าโม้
เราคุยคำนี้เลย
มันไม่โม้มันเรื่องจริงก็คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากครับทำให้เห็น ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ทำให้เชื่อครับผมเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดฝากไว้กับ FC คันนี้ด้วยครับท้ายคลิปเรามีอินเสิร์ตภาพสวยๆให้ชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ